คุณผู้ชมคะดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณลุงไปตีผึ้ง
ค่ะ
ปรากฏว่าโดนผึ้งเนี่ยนะคะรุมต่อยเหล็กในนับร้อยเลยเป็นรอยพรุนทั่วร่างเลยค่ะนี่เสียชีวิตอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะซึ่งพรานผึ้งคนตายเนี่ยคือคุณลุงลาเรือนคำอายุ62ปีค่ะสภาพศพคือนอนหงายไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยอยู่กลางทุ่งนาที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะคะแล้วดูตามเนื้อตามตัวคุณผู้ชม
อืม อ๋อนี่เนี่ย
คือเป็นเหล็กในผึ้งอ่ะเป็นรูเนี่ยดูเห็นไหมคะตรงที่เราไม่เซ็นเซอร์น่ะจุดตรงนั้นน่ะแล้วเป็นแบบนี้นะเป็นร้อยเลยทั่วร่างเลยอะค่ะ
โอ้โฮ เนี่ยๆ อื ม
ถามเพื่อนของลุงลาเนี่ยนะคะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลุงลาก็ชวนเพื่อนอีก2คนมีนายสมบูรณ์แล้วก็นายอนันต์มาตีผึ้งหลวงอยู่บนต้นฉำฉาอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยแหละค่ะแล้วลุงลาเนี่ยนะเป็นคนปีนขึ้นต้นไม้ไปเอากาบมะพร้าวทำคบไปรมควันรังผึ้งทีนี้พอผึ้งมันโดนควันไฟผึ้งมันก็แตกฮือใช่ไหม
ค่ะ
แตกฮือเสร็จแล้วปุ๊บบินมาแล้วก็มารุมต่อยลุงลาตอนนั้นเนี่ยลุงลาต้องหนีค่ะหนีรูดลงต้นไม้มาแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าคือผึ้งมันก็ตามเป็นฝูงเลยนะฝูงผึ้งหลวงก็บินตามไปจนลุงลาเนี่ยลงลำห้วยจะดำน้ำหนีแต่คุณผู้ชมน้ำในห้วยน่ะมันตื้นคือผึ้งมันรออยู่แล้วอะค่ะพอแค่เงยขึ้นมาจากน้ำนิดเดียวเท่านั้นแหละผึ้งมันรุมต่อยทันทีเลยนะคะส่วนเพื่อนอีก2คนคือนายสมบูรณ์กับนายอนันต์เนี่ยวิ่งหนีไปจนผึ้งไม่ตามอ่ะแล้วก็มีการจุดเป็นกองฟางไล่ผึ้งด้วยหลังจากนั้น
อื ม ค่ะ
พอผึ้งมันไม่ตามเสร็จแล้วใช่ไหมเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยก็มาประคองลุงลาเนี่ยไปนั่งพักแล้วจู่ๆเพื่อนบอกเลยนะลุงลาหงายหลังตึงเสียชีวิตเลย ถามว่าเพื่อนโดนอะไรบ้างไหมนี่เขาเปิดพุงให้ดูเลยค่ะนายอนันต์โดนผึ้งหลวงหลายสิบตัวเนี่ยต่อยที่ตรงพุงตรงลำตัวเนี่ยนะคะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังแหละว่าชวนมาตีผึ้งจริงแต่วันพุธแล้วตัวลุงลาบอกว่าโอ๊ยวันพุธอะฤกษ์ไม่ดีหรอกเพราะว่ามีคนทักมันตรงกับวันพระด้วยทีนี้ก็เลยตัดสินใจไงไม่มากลางวันด้วยเพราะว่ากลัวฤกษ์ไม่ดีก็มากลางคืนแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
มันหวานอ่ะคนว่า เลิกบนนี้มีคนตีคนหยังมันหวานแกบอกเอา เราแกจะเอาวันนี้เอาไปตอนดีกว่า โอ้จีไหวเอาคนเดียวไม่ตอนเนี่ย
เขาก็ปามแล้วมันก็เจ้า
ครับ
ก็เลยป้ากันมาแมลงแตน
ครับ
ซึ่งรังผึ้งรังนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าจริงๆลุงลาเนี่ยเคยไปตีมาแล้วช่วงปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรแต่มารอบนี้ค่ะโอ้ยผึ้งอ่ะก็มาทำรังที่เก่า
อืม อืม
แล้วนายลาก็เลยอ่ะปีที่แล้วฉันก็มาตีตรงนี้แล้วฉันก็ได้น้ำผึ้งไปเยอะด้วยก็เลยมาตีรังผึ้งตรงนี้อีกแต่ว่ารอบนี้ดูสิคะมันกลายเป็นเหตุสลดแล้วดูแผลคุณณัฐนันท์
อืม
มันเป็นแบบเหล็กในแบบนี้
เยอะมากเลยอะนะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราเลยลงพื้นที่ไปที่วัดตอนนิมิตรนะคะที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ ก็เป็นจุดตั้งบำเพ็ญกุศลศพในลาเนี่ยแหละค่ะชาวบ้านเขามีความเชื่อด้วยนะคุณอริยาคือเขาจับกลุ่มพูดคุยกันนะแล้วหลายคนก็บอกว่าอันเนี้ยน่าจะเกิดจากอาถรรพ์เจ้าที่แรง
อืม โอ้
เลยเกิดเหตุแบบนี้กับนายลา
ค่ะ
ทางด้านของกำนันตำบลร่องกาดค่ะคุณจักรพงศ์จิตชุ่มก็บอกแบบนี้นะคะว่าก็คงจะไม่มีการดำเนินการใดๆหรอกนะกับรังผึ้งหลวงเนี่ยที่เกิดเหตุนะคะเนื่องจากจริงๆอ่ะมันก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะ
อืม ค่ะ
จนมาเมื่อคืนนี่แหละที่ตัวผู้ตายอ่ะกับเพื่อนไปตีรังผึ้งก็เลยโดนรุมต่อยแบบนี้แม้แต่กำนันตำบลร่องกาดท่านยังบอกแบบนี้ว่า
โอ้ เออ ค่ะ
แหมส่วนตัวเองก็เชื่อเหมือนชาวบ้านอ่ะว่าอาจจะเกิดจากอาถรรพ์เจ้าที่แรงหรือเปล่า
โอ้โฮ
เขาเล่ากันว่ายังไงคะ
ก็ มันเหมือนกับ เป็น เป็นเจ้าที่เกี่ยวกับ พวกห่วงที่อะไรพวกนี้คนแปลกหน้าเข้าไปก็จะทำให้ไม่
อ๋อ
เจ็บเป็นไข้เป็นไม่สบายก็มั่ง
อ๋อก็คือชาวบ้านก็จะรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้
เราจะรู้กันอยู่แล้ว
ตรงจุดนี้คือเจ้าที่จะแรง
ใช่
ก็จะไม่มีใครไป
ไม่มีใครไป
อ๋อที่เข้าไปนี่เขารู้ไหมคะว่าเจ้าที่แรง
ก็รู้ฮะเขาก็บนวันศาลเก่าไว้
เจ้าที่แรงที่คุณณัฐนันท์บอกอาถรรพ์ความเชื่อต่างๆนี่ก็คือจะทำให้ร่างกายเจ็บป่วย
อ๋อ ค่ะ อืม
ชาวบ้านเขารู้กันเลยนะตรงจุดตรงนี้ถ้ามันไม่จำเป็นนะอย่าไปเลยไม่ต้องเข้าไปหรอกเพราะว่าบางคนนะเข้าไปแล้วออกมานะเจ็บป่วยแล้วบางคนนะคุณณัฐนันท์เป็นหนักหนักขนาดที่ว่าจะต้องไปทำพิธีเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปถวายไปขอขมาไปกราบไหว้ถึงจะหายจากอาการเจ็บป่วยอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมทางฝากฝั่งครอบครัวของลุงลาผู้ตายเนี่ยนะคะนักข่าวก็จะไปคุยนั่นแหละทางครอบครัวเขาบอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยขอไม่ให้สัมภาษณ์ได้ไหมเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นความสูญเสียคนในครอบครัวไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วเดี๋ยววันจันทร์หน้าเนี่ยนะคะก็จะมีพิธีฌาปนกิจวันจันทร์ที่14 กุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ